นี่ต้องตรวจสอบนะครับ
ครับ
พระหลายรูปเหมือนกันที่ทำผิดแบบนี้เนี่ยบางทีก็เป็นคนไทยบางทีก็ไม่ใช่คนไทย
ใช่ อาครับ
ตรวจสอบก่อนนะฮะ เจ้าของพูลวิลล่าอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับออกมาเตือนภัยครับให้ระวังลูกจ้างแหมเข้าไปทำงานแค่วันเดียวแอบไปขโมยของในบ้านสักเกลี้ยงเลยครับ
ครับ
นางสาวปาวีสุทันเกษมศิลป์อายุ 45 ปีร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับว่าหลังจากที่ถูกคนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยของซึ่งอยู่ภายในบ้านเลขที่ 99/267 หมู่ 10 ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ภายในบ้านเนี่ยมีทรัพย์สินหลายอย่างที่หายไปนะครับทั้งแท็บเล็ตเครื่องเจียตัดกระเบื้องซึ่งตนเองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของลูกจ้างอย่างแน่นอนครับเพราะหลังเกิดเหตุได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.หนองปลือแล้วครับ ทางด้านของนางสาวปาวีสุทันเกษมศิลป์ เจ้าของบ้านรายนี้นะครับบอกว่าตนเองเนี่ยทำธุรกิจพูลวิลล่าทีนี้ก่อนเกิดเหตุครับก็ได้รับแม่บ้านมาคนหนึ่ง
ครับ
นะฮะด้วยความสงสารเห็น แม่บ้านคนนี้เนี่ยตกงานจากสถานการณ์โควิด -19 ก็เลยรับเข้ามาทำงานรับได้เพียงวันเดียวครับกระทั่งพอช่วงกลางดึก ลูกจ้างคนนี้ก็ย่องเข้ามาที่บ้านแล้วก็งัดประตูเข้าไปด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ขโมยของในบ้าน แต่บังเอิญหลานชายเนี่ยตื่นขึ้นมาเห็นครับ ด้วยความตกใจ หลานชายคิดว่าเป็นผีฮะ
ครับ
ก็เลยตะโกนร้องเสียงดังเลยครับกระทั่งตนเองแล้วคนในบ้านเนี่ยก็เลยตื่นทีนี้พอสอบถามตัวลูกจ้างเองตัวลูกจ้างคนนี้เนี่ยอ้างว่ามาหาเจ้านายเฉยๆครับ ทีนี้พอทราบว่าของหายก็เลยรีบเดินทางเข้าไปแจ้งความทันทีครับเบื้องต้นได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.หนองปลือแล้วนะครับแต่อยากให้สื่อมวลชนเนี่ยนำเสนอภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยให้กับผู้ประกอบการพูลวิลล่าให้ระวังมากขึ้นครับ ก่อนที่จะ รับใครเข้ามาทำงานนะครับไม่งั้นอาจจะเป็นเหมือนกรณีนี้ก็ได้
ครับ